คู่หูพอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
มีคำกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีใครที่เกิดมาเพื่อเป็นแม่นะคะ แต่ว่าหน้าที่ของแม่นั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้หญิงหนึ่งคนค่ะได้รับสิทธินั้นนะคะในการเป็นแม่ พูดไปพูดมาก็เริ่มจะงงนะคะ แต่กำลังจะพูดถึงนวนิยายเรื่องนี้ค่ะที่พูดถึงความเป็นแม่เอาไว้ได้อย่าง สุดๆจริงๆนะคะ เป็นนวนิยายของเกาหลีค่ะ ชื่อเรื่องวันที่แม่ไม่อยู่ไปติดตามได้ในอ่านเล่นเป็นเรื่อง EP นี้ค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง
ต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่นเป็นเรื่องกับพวกเรา3คนค่ะบัวพันควายค่ะ
หนูแสนแสบค่ะ
และวันคลองสานค่ะวิอย่าทำเสียงหม่นเศร้ากันขนาดนั้นค่ะ
ไม่แต่หนังสือมันก็หม่นเศร้า
ใช
หม่นเศร้ามันหม่น่เศร้าจริงๆนะคะแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องแม่ที่จริงมากนะคะแล้วก็สะท้อนเรื่องวัฒนธรรมของเกาหลีด้วยเนาะ
ไงคะเออ ค่ะ
ชัดเลย
ค่ะ
ที่เหมือนกับว่า
ชัดเจน
ให้บทบาทของผู้หญิง
อืม
โดยเฉพาะคนเป็นแม่เนี่ย เป็นเหมือนถ้าพูดถึงเห็นภาพเป็นประชากรชั้น2ชั้น3อ่ะ
ใช่
ในครอบครัวเลยอ่ะ
อืม เนาะ
คือต้องเป็นทุกอย่างให้คนในครอบครัว
ค่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อืม
จริงๆแต่กลาย
ใช่ใช่ใช่เลย
<laughs> ค่ะ
เป็นว่าคนที่เป็นทุกอย่างให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยเหมือนไม่มีตัวตนเลยนะ
ใช
ใช่่
วันที่มีชีวิตอยู่เนาะเหมือนไม่มีตัวตนอา
ค่ะ เหมือนไม่มีตัวตนในบ้านแต่วันหนึ่งที่แม่หายไปจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็กลายเป็นที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่เรากำลังจะพูดถึงนวนิยายเรื่องนี้วันที่แม่ไม่อยู่ค่ะเขียนโดยชินคยองซุกนะคะแล้วก็ผู้แปลก็คือคุณวิทยาจันพันธ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ต้องบอกก่อนว่าหนังสืออันนี้เป็นวรรณกรรมที่ได้รับการพูดถึงโด่งดังมากนะคะทั้งในเกาหลีเองแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีระดับโลกนะคะอย่าง Man Asian Literacy Prize 2011 นะคะแล้วก็ได้รับการเลือกให้เป็นหนังสือแนะนำจากเว็บไซต์ Amazon แล้วก็ Oprah Winfrey ด้วย
อือหือ
อืม
โอ้โหเห็นเครื่องหมายการันตี
ยิ่งใหญ่เนาะ
ใช่
ขนาดนี้
ก็เป็น
นะคะ
เรียกว่าเป็นนวนิยายที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงและความ
<laughs> ค่ะ
ใช่
เป็นแม่
ถูกค่ะ
เนาะ
บทบาทของความเป็นแม่โดยเฉพาะที่เกาหลีเนี่ยมันเห็นเด่นชัดนะ
ค่ะ เนาะ
เพราะว่าพออ่ะสมมติว่าเราเป็นลูกสาวอยู่ดีๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราต้องแต่งงาน
ค่ะ
แล้วไปอยู่บ้านแล้วแบบ แล้วพอคือแค่เป็นชีวิตแต่งงานเนี่ยก็
ค่ะ
ลำบากยากเข็ญพออยู่แล้วพอเริ่มชีวิตความเป็นแม่
ก็ยิ่งยากไปกันใหญ่เนาะ
โอ้โหต้องบอกว่ายากมากเลยนะสำหรับความเป็นแม่อะ
เนาะโดยเฉพาะคุณแม่ในเรื่องนี้แหละ
ค่ะ
อืม
อืม
อืม มันเป็นการ
คือแม่ในเรื่องนี้เนี่ยตัวละคร
ค่ะ
ที่เป็นแม่เขามีลูกทั้งหมด5คน
ห้าคน
ค่ะ
แต่มีชีวิตเหลืออยู่4คน
ใช
ค่ะ
่
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีปมเหตุที่ไปเฉลยตอนท้ายเรื่องเนาะ
อันอือฮึ ค่ะ
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับครอบครัวนี้
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยก็ปูเรื่องมาก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือพ่อกับแม่ซึ่ง
ก็
ค่ะ
เป็นผู้สูงวัยในต่างจังหวัดเนาะเดินทา
ใช่
อืม
งมาหาลูกๆที่กรุงโซล
ค่ะ
อืม
และอยู่ๆเนี่ยแม่ก็พลัดหลง
อืม
อืม
พลัดหลงหายไป
ใช
อื่ ม
เปิดเรื่องมาก็เป็นการตามหาแม่กันเลย
ใช
ใช่
ค่ะ
่
เปิดเรื่องมาด้วยลูกสาวก่อน
ค่ะ
ค่ะ
พูดในมุมของลูกสาวว่า เอาล่ะแม่หายไปเราต้องตามหาแล้วตามหายังไงแล้วเขาก็ได้นึกย้อนชีวิตเขาเนาะว่าตอนที่คุณแม่ยังอยู่เนี่ยเขารู้จักคุณแม่มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ใช
คุณแม่ในมุมมองหรือว่าในความทรงจำของเขาเนี่ยเป็นยังไง
่
คุณแม่เกิดวันที่เท่าไหร่
ค่ะ อืม
เนาะ
คุณแม่ชอบอะไรบ้างแล้วคุณแม่ทำอะไรให้กับเขาบ้างอะไรเขาก็พยายามนึกเนาะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นการเหมือนแบบคิดถึงตอนที่ได้อยู่กับแม่เนาะคิดถึงมันเป็นความทรงจำที่แบบไหลเข้ามาไหลเข้ามาว่าได้ทำอะไรกับแม่บ้าง
ใช่
แล้วลูกสาวนี่ก็เป็นนักเขียนด้วยเนาะ
ใช
ค่ะ
อารมณ์แบบ
่ นางชอบเดินทาง
<chuckles> เออแล้วชอบเดินทางคือ
อืม
อืม
วันที่มีแม่อยู่อาจจะไม่คิดถึงแม่อาจจะรู้สึกแบบ หงุดหงิดด้วยซ้ำไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่แล้วคือต้องบอกว่าพฤติกรรมที่มีต่อคุณแม่เนี่ย
เออ
ค่อนข้างที่จะรำคาญคุณแม่ด้วยซ้ำเวลาคุณแม่แสดงความห่วงใยว่าอย่าไปขึ้นเครื่องบินเลยเป็นห่วงอย่าไปแบบนั้นแล้วหายไปหลายวัน
ค่ะ อา อารมณ์คนแก่หนูเข้าใจนะ
เอออืม
อืมพร้อม
พนุก็เป็น
<chuckles> คือแม่เราอ่ะจะไม่ชอบให้เราเดินทางหนูพูดตรงๆเลยเราก็จะแบบเหมือนกับแบบเขากลัวอันตรายจากการเดินทางไม่ว่าจะเป็น่เครื่องบินรถไฟเรืออะไรต่างๆเนี้ยคนแก่เป็น
อืม ใช อืมใช่
แล้วที่เล่าเนี่ยก็กว่าคุณแม่จะโตกว่าจะเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็อยู่ในยุคสมัยก่อนนะเนาะยุคที่แบบ
อืม อืม
แต่มันไม่เหมือนกันไงเพราะ
เออ
มันไม่เหมือน
ว่าการเดิน
เออ
กัน
ทางในยุคของแม่ไม่ได้สะดวกสบาย
ใช
ใช
เวลาจะไป่ไหน่มาไหนทีโอ้โหมันแบบเสี่ยงเป็นถึงขั้นชีวิตอะ
จริง
จะได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนั้นมันคือ
อืม
เออ
ยุคการเดินทางในพ่อพ่อแม่แม่เราแต่พอ
ใช
จริ
มา
่
ง
ถึงยุคเราการเดินทางมันก็สะดวกสบายขึ้นแต่ว่าความเป็นห่วงแล้วก็ภาพจำของคนที่เป็น
ใช่
อืม
ผู้สูงวัยอะ
จริงค่ะคุณแม่ก็นึกภาพไม่ออกเนาะอืม
เขายังเหมือนเดิม นะคะคืออย่างในหนังสือเล่มนี้เขา
อืม
ค่ะ
แบ่งเป็น4บทนะคะบทแรกก็คือไม่มีใครรู้อะไรเลยบท
อืม
ค่ะ
ที่2ขอโทษนะฮยองซอลนะคะบทที่3ฉันกลับมาแล้วนะบทที่4ผู้หญิงอีกคนคือใน 4บทที่เขาแบ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนอย่างที่นูนีบอกเลยอะค่ะว่า
อืม ค่ะ
อืม
เป็นเหมือนคำสารภาพอะ
เนาะ
ของตัว
อืม
เออ
ละครที่อยู่ในครอบครัวเนาะทั้งพี่สาวคนโต
อืม
ค่ะ
ลูกชายคนโต
ใช่
พ่อ
อืม
แล้วก็จนบทสุดท้าย
ค่ะ ก็คือแม่นั่นแหละเออ
เป็นแม่ที่เป็นคนหายตัวไปนั่นเอง
ใช
อืม
ค่ะ
่
จริงๆหนูอ่านไปหนูงงในสรรพนามตั้งแต่
ใช่
ตัวละครที่สามคือคุณพ่อนั่นแหละ
ค่ะ
ที่ใช้ว่าคุณ
คุณเออเราก็แบบเอ้ยเราเปล่าวะ
อ่า
<chuckles> ขอโทษนะคะตอนนู้นอ่านอ่ะคุณไปอยู่หน้าประตูแล้วคุณก็ไขอะไรอย่างเงี้ยนุก็เอ๊ะไม่ใช่ละเป็นลูกของคุณแสดงว่าอ๋อเป็นตัวแทนของคุณ
เออ
อ่
พ่อ
ใช
าใช่สรร่พนามมันจะงงๆนิดนึงใช่ไหมคะจะมีการเรียกแทนตัวเองเรียกแทนอีกฝ่ายหนึ่ง
นี่เอง ก็เริ่มอืม จริง
ใช
เออ่
คุณแกฉันเเขาอะไรอย่าง
อืม
เออกว่าจะเข้าล็อกได้ก็อ่านไป่แบบ
นี้เป็น ใช
<laughs> อ๋ออ๋อเป็นคนนี้นี่เองอะไรอย่างงี้
นะมันก็เลยแบบว่าคนอ่านต้องอาจจะต้องนึกภาพนิดนึงว่ามันเป็นเหมือนความรู้สึกของตัวละคร
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่
ตัวไหน
ใช่ใช
ค่ะ
่
คืออย่างตอนอย่างที่เราบอกว่าเริ่มแรกด้วยลูกสาวคนโตก็
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้แหละว่าเรารู้จักแม่มากแค่ไหนกันแล้วก็จะแบบ
อ่า
เออ
โวยวายว่าทำไมคนทุกคนในบ้านถึงไม่รู้จักแม่เลยเนี่ย
เออเออเออ
แล้วทำไมทุกคนดูไม่กระตือรือร้นในการไปตามหาแม่เลยเนี่ย
ค่ะ
แล้ว
คือนางก็จะคิดในมุมของนางอะเนาะเออ
เออก็คือจะแบบว่า มันก็จะรำคาญนิดนึงอะนะว่าทำไมคนแบบไม่ให้ความสำคัญเลยแต่ว่าก็ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเอง
เออเออเออ จริง ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเหมือนกัน
ในวันที่แม่
อ่า
มาหาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีลูกคนไหนที่แบบคือเหมือนทุกคนต่างบอกว่าเออ
เถียงกันน่ะเออมีความเกี่ยงกัน
ทุกคนต่างบอกว่าเอาเธอก็ไปสิเอาเธอคุณแม่มาบ้านเธอเธอก็ไปรับสิ
เออ
คือไม่มีใครว่างที่จะไปรับทั้งสองท่านเลย
อืม เนาะเออ
อืม
เนี่ยแหละพอจบจากเรื่องของพี่สาวเออก็มาที่
ของพี่สาว ก็มาพี่ชาย
พี่ชายคนโต
อืม
ค่ะ
โหอันนี้เยอะเหมือนกันนะ
เนาะ คือในมุมของลูกชายเอาจริงๆอะพออ่านโซน ของลูกชายนี่เริ่มมาแล้ว <laughs> เริ่ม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 ซึ้งคือผู้ชายเวลาเขามองว่าเออเขา
อืม อืม
คือแม่จะชอบพูดคำว่าขอโทษ
ใช
กับลูกชา
่
อืม
ยคนโต
อืม
แล้วลูกชายคนโตเนี่ยมันจะซึ้งตรงที่คุณแม่มาหาเอาอะไรนะใบไอ้นั่นอะใบจบใช่ไหมมาให้ลูกชายที่
อ่าใช่
โซวันแรกคือแม่คนบ้านนอกที่แบบ ไม่ได้แบบ
มาก็ไม่ค่อยจะถูกเออ
ไม่รู้จักการเดินทางมาไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องถามมาขอคนอื่นให้พามา
ค่ะ หนูจะบอกว่าซึ้งมากตรงเนี้ยเออ
ซึ้งมากแล้วโดยเฉพาะตอนที่ไปค้างกับลูก
อืม
เออ
ชอบฉากนั้นว่าไปค้างน่ะคือแบบว่า
นอน ผ้าห่มผืนเดียวเนาะเออ
โอ้แล้วแบบว่าแล้วมันมีลมเข้ามาทางประตูอะ
ค่ะค่ะ
อืม
ต้องบอกกับลูกว่าแม่นอนตรงนี้ดีกว่านะแม่สบาย
อืมอืมอืม
อืม
ที่จะนอนตรงนี้แต่จริงๆคือบังลมให้ลูกอะโอ้ยแบบอ่านแล้วซึ้งอะ
ใช่ มันเป็นความรักของแม่เนาะโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้
อืม
ไว้แต่ว่าแม่กับลูกชายเนี่ยก็ว่าไม่ได้นะว่าจะเคมี
ค่ะ เนาะ
อืมใช
เข้ากัน
เนาะน่ารักเออ
โดย่เฉพาะลูกชายคนโต
ลูกจุลูก <laughs> ขออภัยค่ะคือลูกที่เก่งทุกอย่างอ่ะได้ดั่
อ่า
อืม
งใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่เรียนก็ดีหน้าที่การงานเออก็คือ
หน้าตาก็
ค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างดีหมดเลยล่ะแม่
ใช่
ได้อย่างใจแม่
ก็แบบว่า เอ
เออ
เออ
อฉะนั้นก็เลยดูเหมือนจะสนิทกัน
ใช
ค่ะ
อื่ม
นะคะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะคือด้วยความที่แม่
อืม
ก็มีลูกถึงสี่คน
อืม
ใช่
ค่ะ
อ้าวและในนวนิยายอันนี้ก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่มีกับลูกทั้งสี่คน
ใช่
ค่ะ
แต่ละคนก็จะมีมันเหมือนมีประเด็นในใจอ่ะ
อา
อืม
ใช่ไหมคะกับแม่ที่แตกต่าง
ๆๆ
เรียกว่าความรู้สึกผิดอะเหมือนมันแบบ
กันไป เออ
เออ
จะแจกแจงความรู้สึกผิดที่มีต่อแม่ว่าในวันที่แม่อยู่อะ
เนาะ
อะค่ะ
เราไม่เคยนึกถึงเรื่องเหล่านี้เลยแต่วันหนึ่งที่พอแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านั้นมันพรั่งพรูออกมาเยอะมากอืม
อืมๆๆ ใช่คือมันเป็นความทรงจำที่แม่เคยทำให้ในวัยเยาว์เนาะ
ใช
แล้วก็เหมือนกับว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราโตไปแล้วก็เราก็ต้องห่างจากแม่นี่แหละ
่ อืมอื
อืม
ม
นะคะแต่ก็อันเนี้ยมันเป็นเหมือนเรื่องเล่าที่ย้อนความไปเนาะตั้งแต่
เออเนาะ
อืม
ใช่ใช่
สมัยยังมีชีวิตอยู่ของแม่
ใช
ใช่ค่ะ
่ๆ
จนกระทั่งวันที่แม่ไม่อยู่จริงๆ
อืม
อืม
คือแม่ไม่ได้หายไปแค่จากสถานีรถไฟฟ้าเท่านั้น
ไม่ใช่แค่หลงทาง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่หลงทาง
เท่านั้น
อืม
นะคะคือไปไม่กลับแล้ว
อืม
เออ
เออนะคะ
นี่แหละ
แล้วก็ช่วงที่เป็นคุณพ่อเนาะอันนั้น
อืม
เออ
ก็ซึ้งนะ
ใช่ แล้วเนาะคือมันเป็นชีวิตครอบครัวที่แบบคุณพ่อคือสมัยก่อนน่ะเขาไม่ได้แต่งงานกันด้วยความรักเนาะ
เออ
อ่าถูก
เขา
อืม
ต้อง
จะมีการคุมถุงชนอะ
ใช่
อะไรที่คุมถุงชนเนี่ยจะสะเทือนใจหนูมาก
<chuckles>
และอย่างตัวแม่เองเนี่ยแม่เองก็คือแต่งงานตั้งแต่อายุ17
<laughs> เออ เออ
ใช
17ผู้ชายก็20เนาะ
่
ยังเพิ่งจะเป็นแบบสาวแรกรุ่น
ใช่ไหมคุณพ่อ
ใช
น่ะ
เอ่อ
คือแทบจะไม่แบบได้ไปเจอใครที่ไหนเลยอะ
อืม
คือแบบพอโตเป็นสาวปุ๊บก็แต่งงานเลย
ค่ะ
ไม่ขำขำตอนที่ครอบครัวบอก
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ชีวิตในวัยสาวเลยเนาะคือแค่อายุ17ก็เป็น
เออ
เออ
แม่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
เออแล้ววันที่มั่นใช่ไหมนุกขำตรงที่ครอบครัวบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มั่นหรือไม่แต่งงานเนี่ยก็จะถูกฉุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แบบ
เออเออจริง
เออว่ะเออคนสมัยก่อนนะเนาะวิธีบังคับลูกหลานอย่างเงี้ยอืม
ใช่ เขาก็จะมีทั้งขู่ทั้งปลอบ
เออ
ใช่ไหมคะให้แบบว่าร่วมหอลงโลงให้ได้
ใช่ เออยอมจำนนน่ะเนาะ
โดยที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
อืมใช
ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์เลือกเนาะก็ต้องไปแต่งงานเลย
่ อืมแล้วที่สำคัญน่ะก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณพ่อเนี่ยนอกใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ใช่อันนั้นนะบอกอืม
เออดูอินนะดูอิน <laughs> คุณพ่อนอกใจแล้วก็
อินมาก <laughs> คือ ใช
ค่ะ
ออกไป่จากบ้าน
อืมอืม
อ่า
เออ
หายไป
หายไปเลยหายไป
อืม
หายไปซะงั้น
อยู่ไหนก็ไม่รู้
แม่แม่ก็คือรออยู่
เออ
แล้วก็เลี้ยงลูกคุณแม่ก็เลี้ยงลูกตามลำพัง
อืม
เออ
มาจนกระทั่งอยู่ๆก็มา
ค่ะ ใช่คือนึกอยากจะไปก็ไปแล้วก็มาแต่แม่ก็ดีนะมาก็มาก็มาก็มาอะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งฤดูหนาวก็มา <chuckles> ใช่ใช่ มาก็อยู่ไม่เป็นไรเออ
มาก็อยู่แค่นั้นเอง เอออินดี้ทั้งคู่อ่ะเออ <laughs> ไปก็ไปมาก็มาก็แล้วแต่
ใช่ใช่ <chuckles> เออแต่พอเนี่ยพอหายไปเนาะคุณพ่อก็เริ่มกลับมาคิดไงว่า
อยากทำอะไรก็ทำ อ่า
ค่ะ
ใช่
ถ้าวันนั้นฉันเดินช้าหน่อย
อืม
ฉันรอเธอหน่อยแบบเธอก็จะไม่แบบหายไป
อืม
อ่า
คือ
คือช่วงมีชีวิตอยู่เขาไม่ใส่ใจกันเนาะเออ
เขาไม่ใส่ใจคือเดินเขาก็เดินเร็วจนกระทั่งแบบแม้กระทั่งคุณแม่บอกว่าภรรยาเนี่ยบอกว่าให้เดินช้าๆหน่อยได้ไหม
อืม
อืม
แต่ก็ไม่เคยฟัง
เออหนูยังคิดอยู่ว่าสองคนนี้เขารักกันไหมเนาะกัน
อืม ก็อย่างที่บอกเขาคลุมถุงชนไง
เออเขาก็รักแหละแต่เขามีวิธีการแสดงออกที่เย็นชามากอะจนยังคิดว่าเอ๊ะมีลูกกันมาสี่คนได้ยังไงเนี่ยอยู่กันยังไงวะเออก็อย่างนี้แหละ
อืม อืม <chuckles>
<laughs> คืออ่านเองก็คิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> จริง
แล้วไปยุ่งอะไรกับบ้านเขา
ไม่ไม่ไม่มันอ่านแล้วมันก็คิดไงว่าเออพออ่านแนวคิดของคุณพ่อเขาก็คงมีความรักในแบบของเขาแหละ
อ่า
อืมใช่
แต่มันเย็นชาเกินไปบางทีไงเออแสดงออกบ้างก็ได้เนาะอืม
เย็นชามากด้วยอะ แล้วมารู้สึกทีหลังมันก็ไม่ทันแล้วเปล่า
ไม่ทันแล้วไม่อยู่แล้วไงเออ
เออไม่อยู่แล้วอะไปแบบไปเดินตามหาตามที่ต่างๆที่แม่เคยอยู่อย่างเงี้ยเออ
เนาะแล้วมันก็สงสารคือสงสารตัวเองด้วยสงสารคนที่จากไปด้วยเนาะอืม
ใช่ ใช่ อืม
นะแต่ว่า
เฮ้ย
มันก็สะท้อนวิธีที่ต่างกันเนาะอย่างพ่อเงี้ย
อืม
แอบไปมีผู้หญิงอื่นแล้วก็หายจากบ้านไปเลย
อืม อืม
จนคิดได้ถึงกลับมา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าแม่จะไม่ปันใจนะ
อ่า
อืม
แต่แม่ปันแค่ใจไงเอ
ถูกไง
เออไม่ปันกายไงผู้หญิงเราอ่ะ
อ
ใช่
เนาะเออ
คือแม่เนี่ยปันแค่ใจเ
เออ
อืม
พราะว่าตัวเองเป็นแม่
ใช
อืม่
ก็ต้องทำหน้าที่แม่แม้ว่าจริงๆแล้วระหว่างทางการใช้ชีวิตคู่อ่ะมันก็มีผู้ชายที่เข้ามาเป็นบททดสอบเหมือนกัน
ใช
ถูกไหม่ล่ะ
ใช
แล้วก็ถูกพู
เออ
่
ดถึงในเรื่องนี้ในเล่มนี้ด้วยเหมือนกันอืม
ในเล่มนี้พูดถึงตอนท้ายเนาะซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชื่อด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมนะคะคือเนี่ยเพิ่งอ่านมา ยาวๆคือมารู้ชื่อแม่เนี่ย ก็ตรงท้ายนี่แหละ
ขอโทษนะคะจำได้ด้วยเหรอคะหนูอ่านหนังสือหนูไม่เคยจำได้หนูคิดว่าอ๋อคนนี้เป็นลูกคนโต
ไม่
เออ
อันนี้ลูกคนโต
แล้วตลอดทั้งเรื่องอะ
ไม่เคยจำชื่อ
อะไรเงี้ยใช่
ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยคือแบบแทบจะไม่ได้พูดถึงชื่อแม่เลย
น้อยมาก
อืม
ยกเว้นตอนที่ไปประกาศ
อ่
อ่าใช
เขียนประกาศตาม่หาชื่อแม่ใช่ก็คือต้อง
าในใบปลิวใช่ไหม
เออ
เขียนชื่อแม่ใช่ไหมคะแต่ว่าชื่อของแม่เนี่ยสุดท้ายมันมาโยงกับตัวละครอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
อื
อืม
ที่เป็นเหมือนแบบบุคคลเร้นลับของครอบครัว
ม
ค่ะ
อืม
ไม่มีใครที่แบบเคยรู้เรื่องความสัมพันธ์
อืม
ของแม่กับคนคนนี้
อืม ใช
ค่ะ
ใช่ไหม่คะคือแม่เนี่ยชื่อพักโซ-นยอ
เออ
พักโซ-นยอนะคะแม่แต่ว่าคือชายคนที่มีความรู้สึก
ค่ะ
ผูกพันกับแม่เนี่ย
ค่ะ
ก็มีช่วงที่เขาก็แบบจำชื่อตัวเองไม่ได้เนาะ
ใช
อ่าฮะ
แต่จำชื่อของแม่ได้
่ ใช
นี่ไง
่
เออแล้วแบบตอนที่เขาป่วยแล้วหมอก็ถามชื่อคุณชื่ออะไรคุณชื่อ
เธอชื่ออะไร
เออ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 
อะไร ก็พูดชื่อของแม่ขึ้นมา
เออ no
<laughs> คือจำได้แต่ชื่อนี้ไง
<laughs> เนี่ย
ใช
เออ
ชื่อ่ตัวเองชื่ออะไรไม่รู้แหละแต่ว่าชื่อเนี้ยมันอยู่ในสมองไง
จะบอกคนเราอ่ะถ้ารักใครอะให้ดูตอนความทรงจำหาย
เอ
นี
มันจะนึกถึงค่นคนคนนั้น
อ
เออ
เออ
นะคือในตอนที่เขาป่วยหนักแล้วเนี่ยความทรงจำที่เขามีอยู่ก็คือชื่อของผู้หญิงคนที่เขารัก
ค่ะ
ใช
นั่นไงเออ
เอ่อ
ทำไมไม่ได้กับคนนี้ล่ะ
<chuckles> เออ
ก็ไม่ได้ไง
ก็ไม่ได้ไง
โน
มันไม่ได้ตั้งแต่ 17แล้วตั้งแต่อายุ17 แล้ว
ก็ไม่ได้ไง เออเป็นแม่คนแล้วจะมาเปลี่ยนเปิดอะไรมันไม่ได้
ได้สิ
มันต้องซื่อสัตย์ไง
อ๋ออ๋อสมัยก่อนคน
แล้วก็
เออ
สมัยก่อนเนาะ
แล้วก็ผู้ชายคนเนี้ยเป็นคนที่เหมือน
อ่า
ในตัวละครนะเขาใช้คำว่าเหมือนเป็นไม้ซุงที่คอยพาด
เออ
ข้ามแม่น้ำให้เธอเดินข้ามสะพานไปอ่ะโอ้โ
โอ้
โอ้
ห
ยคนแปลนี่เนาะ
ย
โอ้โห คือเห็นภาพ้แบบ
โอ
เออ
ย
เวลาที่แบบชีวิตย่ำแย่อะผู้ชายคนนี้จะมาเป็นหลักให้เกาะตลอด
เออ
อ
เวลา
อื
แม้
ม
ม
กระทั่งวันที่เธอคลอดลูกแล้วลูกตาย
เออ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 
เออเออ
ไม่มีใครแบบรู้เรื่องนี้เลยยกเว้นผู้ชายคนนี้ที่มาอยู่
ค่ะ
เคียงข้างแล้วก็เป็นคนที่เอาศพของลูกไปฝังให้
อื
โอ้ยไม่
โอ้โห
ม
มันเป็นความรักที่ว่าเนาะ
คือมันเอื้ออาทรกันอะ
เออมันเป็นความรักที่เป็นความรักจริงๆอ่ะ
อืม
คืออยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขแค่นั้นอ่ะเนาะเออก็รัก
ค่ะ นั่นแหละ เห็นไหมแต่ว่าก็เนี่ยคือของความเป็นแม่ไง
ใช่
เออเออเออ
คือฉันก็ไม่เคยได้ทำอะไรตามใจตัวเองแม้กระทั่งความรักเดียวที่มีอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
เออ
ก็ยังต้องตัดใจอ่ะ
เออ
โอ้โห
เนาะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือตัวละครเขาก็มาพูดขมวดปมความรู้สึกสุดท้ายนะว่าจริงๆแล้วพ่อเนี่ยก็รักแม่แหละ
ค่ะ
ใช่
นี่มันเจ็บตรงเนี้ยมันเจ็บตรงเนี้ยอืม
ก็รัก ก็อยู่ด้วยความรักเพียงแต่ว่าแสดงออกไม่ได้ไม่เป็น หรือไม่ได้แสดงออก
นึกว่าเขามีปัญหาด้านความสัมพันธ์หรือเปล่าคุณพ่อเนี่ย <laughs> การแสดงออกมีปัญหาด้านการแสดงออกเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าความ เราก็ต้องนึกถึงว่าซีรีส์เกาหลีที่เราดูหลายๆเรื่อง
อ
ค่ะ
ใช่ปะ
า
อ่า
พระเอกจะเย็นชาหน่อยเนาะ
มาดพระเอกจะเป็นแบบนี้
ใช่
เออ
คือ
อืม
คนที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวมันก็จะอารมณ์แบบ อารมณ์ไม่ได้สนใจใส่ใจใครในบ้านเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นหน้าที่แม่
ถ้าเป็นเราเราคงเดินไปตบกะโหลกเนาะแบบ
นี่ไงเธอก็เลยไม่ได้เป็นนางเอกเกาหลีไง
นิดนึง
ทำไมโหดขนาดนี้
ไม่งั้นก็จะไปตบกะโหลก
เอ้ยแสดงออกบ้าง
เออ
เออ
ก็ได้อะไรอย่างงี้
นะแต่ก็นั่นแหละค่ะยังมันยังแบบมีซีนหลายๆซีนเนาะ
ค่ะ
ในหนังสือเล่มนี้ที่มันสะท้อนเรื่องของความสัมพันธ์ ที่แหว่งวิ่นในครอบครัวนี้
แล้วมันก็จะมีฉากตอนที่แม่เนาะเขาก็พูดเหมือนกันว่าเนี่ย
ค่ะ
คือหนูชอบตอนที่แม่เขากลับมาที่บ้าน
อ่า
มันเป็นความผูกพันจริงๆนะพอบรรยายถึงที่บ้านหนูคิดถึงแต่ไอ้ลานอะลานไห <laughs> หรือ
อ่า
อ๋อที่คุณแม่จะมักจะหมักกิมจิหมัก่อะไรไว้อืม
เปล่า ใช หมักนู่นนี่นั่นอะไรของเขาอะเหมือนมันเป็นลานแห่งความทรงจำ
อ่า อันนี้คือตอนกลับมาที่กลับ
ใช
ใช
มาตอนที่
่
่
ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ใช
ใช
ใช่กลับ่มาคือ
่
ในรูปแบบของวิญญาณเออ
เรื่องนี้มันแบบหลาย หลายอารมณ์
ตอนแรกงง
ใช
ใค่รกลับมา
อืม
ถูก
เออ
คือแล้วยังไงวะทำไมรู้หมดเลยว่าตรงนั้นอยู่ตรงนี้อะไข่วะเนี่ยไข่วะเนี่ย
ตอนแรกอะหนูคิดว่าเป็นพี่สาวของ
อ่
ป้าใช่ไหมคิด
แม่เป็นป้าหนู
า
ว่าป้า
อ่านไปนี่เป็นป้าเพราะเขาใช้คำว่าแกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนสุดท้ายคือกลับมาในรูปของ
อ่าน อ่านไปมา
ใช
วิญญาณ
เออ
่
เออ
เอองงเลยตอนแรกงงเลย
นั่นแหละ งงไหมหนูคิดว่าหนูงงคนเดียวเออ
งงไงเออ ไม่คิดว่าคนเขียนจะใช้วิญญาณ
อืม
อ่า
กลับมาได้ไงอืมก็เลยงงแต่ว่าดีนะ
เออ อืม
ตรงที่นุบอกว่าพอคุณแม่เข้ามาก็จะเห็นภาพตั้งแต่เข้ามาประตูมา
อ่า
ใช่
ไปที่ตามที่ต่างๆที่คุณแม่แบบ
เนาะ แล้วเขาก็คิดถึงลูกความทรงจำอะไรเงี้ยเออ
มีความทรงจำแล้วก็เรื่องเสื้อใช่ไหมเสื้อขนมิงใช่ไหม
เออ
อ่าที่
เอออันนี้ก็
เออกับ
ลูกซื้อให้
ชอบอันนี้ก็
ลูกสาว
เออ
ชอบที่ลูกสาว
เออ
คนเล็กใช่ไหมที่ซื้อให้เขาซื้อให้อืมชอบอะความทรงจำมันยังอยู่อะพอเข้ามาก็เจอแต่ความทรงจำเจอเหมือนเป็นภาพเดิมๆที่มันเคยมีอยู่อะ
เออเออเออ เนาะ
แต่อันหนึงที่เรารู้สึกได้เลยเนอะตอนที่เขากลับมาที่บ้านในรูปของวิญญาณแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
คือก็มาเจอทั้งคนที่รักและไม่รักอ่ะ
อืม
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 เออก็มาเจอแบบว่าคู่ปรับก็มีอย่างป้าเงี้ยที่เป็น
อืม
คุณป้าแม่สามี
เหมือนแบบ ไม้เออไม้เบื่อไม้เมากันแต่ว่าพอกลับมาตอนที่ตายแล้วอ่ะ
เออ อ่า
อืม
มันเหมือน
ความรัก
เขาก็กลับมาด้วยความอภัยนะ
ใช
เออเออเออ่
คือมัน อารมณ์แบบคนตายแล้วไม่ได้อยากแบบถือโทษโกรธอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ยังมีความทรงจำที่ดีต่อกันเหลืออยู่
เนาะมันเหมือน
อืม
ค่ะ
กับว่าในรูปแบบของวิญญาณอ่ะเขาหลุดพ้นแล้วเนาะ
อ่าถูกต้อง
อืม
แล้วเขาไม่ได้อยากอยู่ในสุสานเขาไม่อยากถูกขังเหมือนตอนที่มีชีวิตอยู่เออมันสะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะเพราะว่าในความเป็น
เออ
แม่เนาะชีวิตอ่ะ
อืม
เหมือนเขาถูกขังไว้อะหนูชอบประโยคนึงที่เขาบอกว่าที่ลูกสาวถามว่าทำไมถึงแบบ ถึงชอบทำงานครัว
อ๋อ
อ่า
เออเนี่ยตรงเนี้ยประโยคนี้คือชอบมากเขาก็เลยถามลูกว่าเรามีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอที่จะ
เออๆใช่ๆๆ เออๆ
อืม
ทำงานแบบ เฉพาะงานที่ชอบเพราะว่าชีวิตเราอะเราต้องทำงานทั้งที่แบบทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบด้วยอะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่เพราะว่าคุณแม่ก็เคยเล่าว่าจริงๆอะไม่ได้อยากไม่ได้ชอบจะทำหรอกบางที่
เงี้ยเออ อืม ใช
อ่า
จะเขวี้ยงอะไรทิ้งด้วยซ้ำไปว่าโอ๊ยฉันไม่อยากทำแล้วงานครัว
อืม จริง
แต่มันก็ต้องทำไง
เพราะลูกก็รอกินข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้
อื
อืม
ย
ม
มันงานครัวเขาเปรียบเหมือนกับการโดนขังคุกเลยนะเนาะ
ใช่
อืม
อืม
แล้วก็หน้าที่แม่เนี่ยลาพักร้อนก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
จะลา
อืม
เออ
ป่วยลากิจอะไรก็ไม่ได้
หยุดอะไรก็ไม่ได้ ต้องทำตลอดเวลา
เออ อืม
อย่างพ่อนี่ยังหายไปได้นะหายออกจากบ้าน
ใช่
ใช่
ไปแต่
หายไปมีความสุขด้วย
นึกอยากจะหายก็หายนึกอยากจะ
เออแต่
เออ
มีผู้หญิงอื่นก็มีเออ
ใช่แต่แม่นี่คือหายออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
ใช่ไหมแล้วยิ่งตอนที่แบบลูกๆเป็นนักเรียนเงี้ยชีวิต
อืม
อืม
วัยเรียนของลูกเงี้ยโอ้โหแม่ก็แบบเหมือนใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างอ่ะ
อืมอืมอืม
จำได้หมดเลยว่าลูกคนนี้ไม่เคยเดินไปส่งที่โรงเรียนแต่คน
อื ม
ค่ะ
นี้อ่ะเดินไปส่งที่โรงเรียนทุกวันปักเสื้อให้โอ้โห
อา
แต่มันก็เห็นแบบระดับของความสัมพันธ์ของแม่
อืมอืม
ใช
เหมือนกันนะว่า
อืมอื่มอืมอืม
ๆ
แม่เองก็ไม่สามารถที่จะแบบใกล้ชิดกับลูกทุกคนได้เหมือนกัน
ค่ะ
คือต่างคนแต่ละคนก็จะแบบมีเลเวลอะ
จริง
อืม
เลเวลเรื่องของทั้งความพร้อมทั้งของตัวแม่เองด้วยเนาะ
ค่ะ
ลูกคนแรกกับลูกคนเล็กเนี่ยโอ้โหการดูแลก็ต่างกัน
อืม ใช่
อืม
อืม
อืมก็เนี่ยแหละค่ะเป็น
เนาะอยากให้อ่านกัน
ค่ะ
อยากให้อ่านเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของคุณแม่อ่านแล้วน้ำตาซึมเหมือนกันนะ
เออ ซึมแหละ
อืม
อืม
เออ มันทำให้คิดได้เลยแหละว่าวันที่แม่ไม่อยู่อ่ะมัน
อืม
อืม
คำนี้จริงๆนะเพราะว่า
จริง
วันที่แม่ไม่อยู่อะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทุกคนนั่นแหละเนาะ
ซึ่งอย่ารอให้ถึงวันนั้นซึ่งอย่า
ใช่
พา
รอการแสดงความรักกับแม่ในวันที่แม่ไม่อยู่ซึ่งแม่ไม่รู้อะไรแล้วอะ
ถ้ารู้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ใช่ใช่
อืมก็
คนไทยอ่ะเขาก็มีภาษิตเนาะเขามี
อืมอืม
คำพังเพยประมาณว่าแม่ตายเหมือนแพแตกอะ
อ
อื
อืื
ม
ม
มเพราะว่าแม่เนี่ยเป็นเหมือนคนที่แบบยึดโยงทุกคนในบ้านเอาไว้ด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ถ้าวันไหนที่แม่ไม่อยู่ทุกคนก็จะ แตกกระจายกันไปหมด
ใช
จริง
นะคะแต่ว่าในตอนจบของนิยายเรื่องนี้ค่ะ
่
สุดท้ายแล้วเนี่ยในความรู้สึกของแม่เองที่แม้ว่าจะตายแล้วนะคะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงแม่ของตัวเองนะ
อืมใช่ๆ
เออเป็นแม่ของแม่
ใช
ใช่เขาก็
นะ
่
ยังคิดถึงเขาก็ยังอยากจะกลับไปกอดแม่ไปอยู่ในอ้อมแขนของแม่ตัวเองเหมือนกัน
อะค่ะ
มันก็ทำให้เห็นเลยว่าเออสายใยของคนเป็นแม่เนาะมันไม่มีวันที่จะแบบขาดไปได้เลยอะแล้วมันก็เป็นการส่งต่อ
อืม
ความเป็นแม่ระหว่างรุ่นสู่รุ่นด้วยนะคะตัวของแม่เองก็ยังอยากจะได้อ้อมกอดจากแม่ของตัวเองด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
นะคะ
แต่ว่าอ่านเล่มนี้แล้วก็รู้สึกลุ้นเหมือนกันนะตอนแรกๆคือตอนที่ยังอ่านไม่ถึงตอนจบอะค่ะก็พยายามลุ้นว่า
แม่ยังอยู่ไหม
ต้องเจอแม่สิ
เออแม่ต้องอยู่ใช่
เอ้ยในเมื่อแบบว่ามีคนเห็นแม่นี่มีคนเห็นแม่ที่นั่นที่นี่ที่นู่น
อืม เออ
ถึงแม้จะตามไปหาแต่ไม่เจอเนี่ยเรามีความหวังไงเราก็
อืมอืม
ค่ะ
ลุ้นไปกับเขาว่าเอาน่ะไม่เป็นไรเราต้องเจอแม่สิแล้วก็
อืม
ใช่
ลุ้นไปด้วยนะ
ซึ่งผู้เขียนน่ะก็น่ารักมากนะคือเขาก็คงเข้าใจคนอ่านน่ะว่าอ่านไปแล้วจะงง <laughs> อ่านไปแล้วจะงงว่าเอ๊ะไอ้สี่บทนี้มันคืออะไร
อืม อ่า
เพราะมีสรรพนามการเรียกที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นตัวละครตัว
เขาเป็นใคร
ใช
ไหน
<laughs>
่
ตัวไหนกำลังพูดกับใคร
ใช่ อืม
ก็เขาก็จะมีบทส่งท้ายให้
อ่า
มีบทส่งท้ายให้อธิบายให้นะคะซึ่งไอ้ตรงบทส่งท้ายเนี่ยมันยิ่งทำให้เราแบบ สงสารตัวละครที่เป็นแม่นะเพราะมันจะมีซีนบางซีนที่แบบ
ค่ะ
แม่เองก็ป่วย
ใช
อายุมา
อืมอืมอืม
่
กขึ้นเขาเองก็มีอาการป่วยไข้
อืม
ใช่
ค่ะ
แต่ไม่เคยมีใครในบ้านรู้เลยว่าเขาป่วย
จริง
เพราะเขาต้องทำหน้าที่ดูแลทุกคน
เออ
ใช
แล้วคุณแม่ก็แบบ
แม้กระทั่งวันที่พ่อป่วยก็ต้องพาพ่อไปอยู่โรง
่ ใช
อื
พยาบาลแต่
่
ม
ตัวเองก็ป่วยเหมือนกัน
ค่ะ
พ่อไม่เคยรู้เลยว่าเมียป่วย
เออเคยรู้อะไรมั่งไหมเนี่ย
ไม่เคยรู้อะไร
<laughs> ไม่รู้
เนาะเออ
เลย
พ่อไม่รู้อะไรสักอย่างอะพ่ออะ
เนาะอืม
เออ นะก็สำหรับใครที่ชอบนวนิยายแนวครอบครัวนะคะ
ค่ะ
งานวรรณกรรมที่สะท้อนแบบ ด้านในใจมนุษย์ด้วยนะอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวแต่แบบเป็นความรู้สึกที่มันเป็นแบบแต่ละด้านของมนุษย์อะนะคะก็แนะนำค่ะนวนิยายเรื่องนี้วันที่แม่ไม่อยู่นะคะของชินคยองซุกนะคะแล้วก็แปลโดยคุณวิทยาจันทร์พันธ์ค่ะ
ค่ะ
เป็นนวนิยายขายดี
ก็ ใช่ก็อย่ารออย่างที่บอกว่าอย่ารอให้ใครสักคนที่เรารักไม่อยู่แล้วเราค่อยแสดงความรักค่ะนั้นมันสายเกินไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทันจริงๆฝากติดตามพวกเราได้นะคะใน
อืม อืม
แอปพลิเคชันของพอดแคสต์ต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Google Podcast นะคะ Spotify นะคะก็ฝากกันไว้เลยแล้วก็ติดตามเราใน EP ต่อๆไปได้ค่ะวันนี้เรา3คนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านเล่นเป็นเรื่อง คู่หูพอด